เรื่องหมูเถื่อนแน่นอนฮะเป็นเรื่องใหญ่นะฮะเราก็นำเสนอข่าวอย่างต่อเนื่องก่อนหน้านี้ครับคุณผู้ชมเพียงวันเดียวฮะปรากฏว่าอธิบดี ดี เอส ไอ มีการไปตรวจสอบเอกสารการซื้อขายเนื้อหมูที่ห้างค้าปลีกชื่อดังแห่งหนึ่งนะฮะคุณผู้ชมฮะ
อืม ค่ะ
คงรู้กันฮะขายส่งนะฮะชื่อดังฮะมีอยู่เจ้าเดียวฮะ
อืม
เนี่ยดูฮะทีมข่าวโมโนยังไปทำข่าวเลยเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมาฮะแต่ปรากฏวันถัดมาวันอังคารครับคุณผู้ชมครับเมื่อวานนี้มีการประชุมคณะรัฐมนตรีที่ประชุมคณะรัฐมนตรีมีมติโยกย้ายท่านนี้เลยฮะอธิบดีกรมสอบสวนคดีพิเศษหรือ ดี เอส ไอ พันตำรวจตรีสุริยาสิงหกมลครับก็โยกย้ายครับไปเป็นรองปลัดกระทรวงยุติธรรมซึ่งแน่นอนเสียงวิพากษ์วิจารณ์ตามมาเยอะเลยบอกว่าโทษนะฮะ แค่ไปตรวจหมูเถื่อนที่ห้างค้าปลีกชื่อดังถึงขนาดต้องโดนเด้งเลยเหรอ
อืม
มันทำให้ใครไม่พอใจหรือเปล่าหรืออย่างไร
อ๋อ
แล้วก่อนหน้านี้คุณผู้ชมคงจำคลิปนี้ได้นะฮะ
อาจำภาพนี้ที่นายกอารมณ์เสีย
นายกจะไปต่างประเทศแล้วก็ถามอธิบดี
อืม
ดี เอส ไอ บอกว่าผมสั่งคุณไปแล้วให้ดำเนินการ สองสาม เรื่อง
อืม
หนึ่งในนั้นคือเรื่องหมูเถื่อนฮะแล้วก็มีคดีหุ้น
ค่ะ
สองสาม บริษัทก็คือสตาร์กับมอริเทิร์นเนี่ยนะฮะ คุณผู้ชมนอกจากนี้ครม.มีมติย้ายอีกหนึ่งตำแหน่งฮะพันตำรวจโทประวุฒิวงศ์ศรีนินจากรองปลัดกระทรวงยุติธรรมไปเป็นอธิบดีกรมพินิจและคุ้มครองเด็กและเยาวชนด้วย นี่ฮะดูฮะจากการยกย้ายแล้วก็รวมทั้งฮะตอนนี้ก็ให้ท่านรองอธิบดี ดี เอส ไอ ฮะพันตำรวจตรียุทธนาแพรดำรักษาราชการแทนอธิบดีกรมสอบสวนคดีพิเศษหรือ ดี เอส ไอ
โอ้
คำถามคืออ้าว แล้วเสนอคราวนี้ไม่ได้เสนอแต่งตั้งอธิบดี ดี เอส ไอ ด้วยเลยเหรอยังฮะยังไม่ได้เสนอแล้วคุณผู้ชมแหมมันเหมือนทันควันเลยอ่ะ
อืม
พอมติครม.ออกปุ๊บ Facebook ดี เอส ไอ ครับคุณผู้ชมครับก็มีการเผยแพร่ภาพของพันตำรวจเอกสุริยาแล้วก็มีข้อความนี้เลยฮะ ทำใจอยู่ตลอดเวลานับตั้งแต่มาเป็นผู้บริหารสูงสุดที่นี่แล้วครับว่าต้องถึงวันนี้แต่ผมเลือกทางเดินและวิถีผมเองตั้งแต่ต้นไม่เสียใจครับเพราะทำเต็มที่แล้วเป็นเกียรติที่ได้ร่วมงานกับทุกท่านครับ
โอ้
ยี่สิบแปดพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกพันตำรวจตรีสุริยาสิงหกมลครับผม
ค่ะ
นี่
ซึ่งเรื่องนี้นะคะ หลายคนก็จับตาว่า เอ๊ะ จะเกี่ยวกับภาพวันนั้นหรือเปล่าที่นายกไม่พอใจอ่ะ สั่งไปเรื่องหมูเถื่อนอ่ะ
อืม
ทำไมไม่แก้ ล่าสุดนายกตอบเรื่องนี้แล้ว แต่บอกเลยว่าตอบแบบสั้นๆ นายกบอกว่าเรื่องนี้รัฐมนตรียุติธรรมเป็นคนเสนอมา
ท่านนายกคะเรื่องย้าย ดี เอส ไอ ค่ะว่าเหตุผลการย้าย เป็นเรื่องเรื่อง เรื่องหมูเถื่อนหรือเปล่าคะแต่ต้องโยงเรื่องหมูเถื่อนแล้ววันนี้ที่เจอท่านรองที่คุยเรื่องเลขาสมชคนใหม่นะคะว่า
ก็บอกว่าเป็นเรื่องของทางรัฐมนตรียุติธรรมเสนอนะฮะทีนี้คุณผู้ชมเมื่อวานนี้มันสั่นสะเทือนมากฮะเพราะว่าเสียงวิพากษ์วิจารณ์มันเยอะอย่างที่บอกไปถึงขนาดกระทรวงยุติธรรมพันตำรวจเอกทวีสอดส่องต้องมีการทำเอกสารข่าวแจกเลยนะฮะคุณผู้ชมฮะเพื่อชี้แจงครับว่าการโยกย้ายอธิบดี
อืม
ดี เอส ไอ เนี่ยนะครับคุณผู้ชมฮะมันไม่ได้เกี่ยวข้องกับเรื่องหมูเถื่อน
อื
มันไม่ใช่เป็นเรื่องที่อธิบดี ดี เอส ไอ ไปตรวจที่ห้างค้าปลีกชื่อดังรายนี้แล้วเลยทำให้ถูกเด้งไม่ใช่ฮะแต่บอกว่าเนื่องมาจากว่าอธิบดีกรมพินิจเนี่ยถูกย้ายไปเป็นเลขาธิการสบตก็เลยทำให้ตำแหน่งว่างลงก็เลยต้องมีการเสนอย้ายพลตำรวจโทประวุฒิไปแทนส่วนพันตำรวจตรีสุริยาอธิบดี ดี เอส ไอ ก็มีประสบการณ์มากที่สุดผ่านงานระดับอธิบดีที่ปรึกษาหลายหน่วยงานก็เหมาะสมกับตำแหน่งรองปลัดกระทรวงยุติธรรมมากที่สุดยืนยันว่าการแต่งตั้งโยกย้ายครั้งนี้คำนึงถึงผลประโยชน์ของประชาชนและส่วนรวมเป็นหลักไม่มีการกลั่นแกล้งหรือมีอคติใดๆและไม่เกี่ยวข้องกับคดีหมูเถื่อนนะฮะ
อืม
ทีนี้คุณผู้ชมฮะไปถามฝ่ายค้านตัวตึงฮะคุณวิโรจน์ ลักขณาอดิศรสสบัญชีรายชื่อของพรรคก้าวไกลก็บอกว่ารัฐบาลต้องมีคำตอบว่าย้ายอธิบดี ดี เอส ไอ ด้วยเหตุผลอะไรและที่น่ากังวลคือมีคำสั่งย้ายออก แต่ไม่มีคำสั่งย้ายเข้าคือตอนนี้ยังไม่มีการตั้งอธิบดีคนใหม่อ่ะ
อา
แล้วตอนนี้มีแต่รักษาการอธิบดีแน่นอนฮะมีรักษาการอธิบดีทำงานได้ก็จริงแต่มันก็ไม่เต็มที่เหมือนกับการมีอธิบดีตัวจริงอ่ะแล้วย่อมจะส่งผลต่อคดีสำคัญอย่างเช่นคดีหมูเถื่อนที่ประชาชนเริ่มต้องเริ่มสงสัยแล้วว่าเอ๊ะ โทษนะฮะไปตรวจห้างใหญ่เจอตอหรือเปล่า
อา ค่ะ
หรือมีอันนี้คำพูดคุณวิโรจน์นะฮะมีไอ้โม่งที่ไม่ธรรมดาที่อาจจะมีอิทธิพลทางการเมืองอยู่เบื้องหลังถ้ารัฐบาลไม่ตอบให้ชัดเจนก็จะเป็นผลเสียมากกว่าผลดีนะฮะ
โอ้โฮ
อ่ะ